ด้วยวันนี้จดสูตรอาจารย์เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้สูตรเด็ดในการดีท๊อกซ์ค่ะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะดื่มน้ำ
ครับผม อ่ะอย่างถ้าถ้าในสูตรของผมเลยที่ผมทำเองนะครับ
ค่ะ
ดื่มน้ำวันละ สิบสี่ แก้ว
สิบสี่เลยเหรอครับ
สิบสี่แก้ว
สิบสี่
อาจารย์
แก้ว
แก้ว
อาจารย์ดื่มยังไงครับ
ประมาณไหนคะอาจารย์
สองร้อยซีซี
อ๋อประมาณนี้
ดื่มดื่มยังไง
แต่ไม่ใช่ดื่มทีเดียว
ค่ะ
สิบสี่แก้ว
อะฮะ
เช้าตื่นนอนจะแปรงฟันหรือไม่แปรงฟันก็ได้ ช่วงเช้าตื่นนอนมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สี่แก้ว
สี่แก้ว
อืม
ทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ก่อน ค่ะ
ดื่มสี่แก้ว
ครับ
นะครับ วันหนึ่งเราทานอาหารสามมื้อ
อือฮึ
ก่อนอาหารหนึ่งแก้ว หลังอาหารอีกหนึ่งแก้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เท่ากับเป็นหก
อืม
หกกับสี่ตอนเช้าเป็นสิบละ
ครับ
ระหว่างวันสายบ่ายเย็นอีกครั้งละหนึ่งแก้ว
อ๋อ
อือฮึ
ก็เป็นสิบสามแก้ว ก่อนนอนดื่มแค่แก้วเดียว
อ๋อ
เพราะหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วร่างกายเราจะใช้น้ำน้อยที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังตกดินไปแล้วควรดื่มน้ำให้น้อย
อืม
เพราะไม่งั้นท่านก็จะเข้าปัสสาวะบ่อย
อ
อา
กลางคืนนอนปุ๊บจะขึ้นลุกขึ้นมา
ืม
เพราะดื่มน้ำเยอะแต่น้ำมันออกมาได้ไม่ดี
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
นี่คือการดื่มน้ำที่มีประโยชน์ ถามว่าแล้วต้องดื่มน้ำอะไร
อืม
ให้ดื่มน้ำอุ่น
ครับ
เพราะน้ำอุ่นคือน้ำอุณหภูมิเดียวกับร่างกาย
อืม
เมื่อ
ค่ะ
อืม
ดื่มเข้าไปแล้วร่างกายจะดูดซึม เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าดื่มน้ำอุ่นแล้วไม่อิ่ม
ค่ะ
อะฮะ
เพราะดื่มปุ๊บร่างกายดูดซึมไปใช้ มันก็เลยเบาๆ แต่ถ้าดื่มน้ำเย็นจะรู้สึกอิ่มถูกต้อง เพราะน้ำเย็นดื่มเข้าไปแล้ว มันจะต้องร่างกายจะต้องปรับอุณหภูมิมันเลยเหมือนกับอยู่ท้อง
ไปปรับอุณหภูมิอีกเงี้ยเอออะฮะ
อ
นะ
ครับ
แล้วน้ำอุ่นช่วยลดความอ้วนด้วย
ืม ว้าวนี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าอุณหภูมิน้ำ
อืม
อ่า
นี่มีผลด้วย
อ่าถูกต้องเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เคยเอานิ้วไปล้วงท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างจานไหมครับ
อะฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีเมือกมีคราบ
ใช
ครับ
ก็เหมือนกับอาหารที่เรากินไปทุกมื้อ
่
เรากินเข้าไปหลอดอาหารก็เหมือนกับท่อน้ำทิ้ง
อืม อืม
ค่ะ
มันก็จะมีคราบไขมันเกาะ
อ๋อ
แล้วเราหลังจากมื้ออาหารเราดื่มน้ำเย็น
ครับ
คราบก็กลายเป็นก้อน กลายเป็นไข การดูดซึมก็จะไม่ดีแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
ไขมันที่อยู่ในกระเพาะอาหารก็จับเป็นก้อน
อืม
ระบบย่อยก็ย่อยก้อนไขมันได้ไม่ดีมันก็
อืม
อืม
ค่ะ
กลายเป็นท้องอืดท้องเฟ้อ นี่คือวัฏจักร
เออ
แต่ถ้าเกิดดื่มน้ำอุ่นไปแล้วมันก็จะเป็นละลายคราบไขมัน
อ
ครับ
ื
เมื่อละลายได้ปุ๊บ
ม
หลอดอาหารหรืออะไรก็จะดูดซึมสารอาหารก่อนที่จะอยู่ในกระเพาะได้กระเพาะก็ย่อยได้ดีเมื่อย่อยได้ดีปุ๊บก็จะไม่ท้องผูกสารอาหารที่กินเข้าไป
อือฮึ ครับ
เราก็จะได้เต็มที่
อื
บางคนบำรุง
ม
ค่ะ
แต่ทำไมร่างกายไม่โต
อืม
นั่นสิคะ
เพราะระบบดูดซึมไม่ดี
อืม
เนี่ยฮะคือมันเป็นเหมือนกับร่างกายเราคือเป็นกลไกที่สลับซับซ้อนกันมาก
อืม
ถ้าอีกอันนึงไม่ดีมันก็จะไปกระทบกระทบไปเรื่อยๆ แต่บางทีเราไม่รู้เราคิดง่ายๆไง
อืม
มันไม่ออกใช่ไหมก็ไปล้างเอามันออก
เออ
แต่เราไม่ไปแก้เราไม่ไปแก้
อืม
<laughs> เออ
ที่ต้นเหตุแบบง่ายๆ
เออ
ค่ะ
อ่า คือผมว่าเนี่ยทุกคนรู้
ครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้เอาวิชาการอะไรเลย ทุก
ค่ะ
อือฮึ
คนรู้กันหมด แต่ไม่ได้ทำ
ใช
ละเลย
แค่นั้นเอง
่
ไปไงค่ะ
ละเลยใช่แต่ก็ไปเอาสิ่งที่ง่ายๆไง
เออ ไม่ ก็จะรู้ รู้ตอนเจ็บป่วย
ใช่
อืม
พอเจ็บมาทีหนึ่งแล้ว
นะครับ
โอ้ ต้องดูแลตัวเองหน่อย
ค่ะ
ก็อย่างผมเนี่ย มีปัญหาอะไรนะฮะ เราก็ เอาเรื่องเท้าเนี่ยเข้ามาช่วยทั้งหมด
ครับ
อืม
นะครับ อย่างอย่างเนี้ยอย่างที่บอกว่าผมไปซื้อถุงเท้าที่ญี่ปุ่น ไม่ไม่ได้เสียเงินบินไปเองหรือว่าอะไร
อะฮะ
ค่ะ
ครับ
พอดีมีการทำวิจัยนวดเท้าเลิกบุหรี่
อืม อืม
อืมอุ๊ย
กับทางมหิดล
จริงๆแล้วมีหนุ่มๆหลายคนที่เขาได้รับเอฟเฟกต์จากการสูบบุหรี่
นะครับ ครับผม
แล้วรวมไปถึงคนใกล้ตัวด้วย
ครับ
เขาบอกว่าพยายามเลิกบุหรี่
ถูกต้อง
แต่ว่าเลิกไม่ได้สักที ทีนี้อาจารย์บอกเลยว่านวดเท้าช่วยเลิกบุหรี่ได้
ครับผมก็ไอ้นวดจุดที่ปวดหัวมึนหัวนี่แหละ
อือฮึ อ๋อ เหรอครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็แค่นี้เองก็คือ
โอ
อ่า
้
ในบุหรี่ที่ติดคือนิโคตินนิโคติน
ครับ
ค่ะ
เมื่อสูบเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปจับกับเซลล์สมองให้หลั่งเคมีหลั่งฮอร์โมนออกมาก็จะทำให้รู้สึกเราเบาสบาย
อืม
เมื่อฮอร์โมนหมดร่างกายก็จะกระตุ้นต้องการคือความอยากนิโคติน
ค่ะ
อื
ก็จะต้องสูบบุหรี่มากขึ้นเรื่อยๆ
ม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยากเลิกบุหรี่ หรืออยากจะลดการสูบบุหรี่ ก็กดตำแหน่งเนี่ยครับ
อะฮะ
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้เอง สี่สิบ ครั้ง ก็คือตำแหน่งสมองกีนี้
อืม ครับ
สี่สิบ ครั้งนะ ตำแหน่งบนและตำแหน่งล่าง แล้วจะช่วยให้ดีก็กดตำแหน่งของต่อมใต้สมอง ก็คือกดนิ้วโป้งเนี่ย
ทั้งนิ้วเลย
อืม
ทั้งนิ้วโป้งแค่นี้
ค่ะ
ครับ
สี่สิบ ครั้งเรากดไปก็ สี่สิบ ครั้งกดไป
ทุก ๆ วัน เดี๋ยวมันลดลงไปเอง
ทุกครั้งที่อยากบุหรี่ ผมยืนยันได้เลยครับว่าถ้าคุณอยากจะเลิกบุหรี่ คือใจอยากจะเลิก แล้วมานวดกดจุดที่เท้า
ค่ะ
โอกาสเลิกบุหรี่ได้ภายในหนึ่งเดือน
อืม
โอ
นะครับ อันนี้ข้อยืนยันเลยสามารถที่จะงานวิจัยรองรับแล้ว
อืม ครับ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
นวดแล้ว แล้วได้ผลแล้วนะครับ ก็เลยได้นำเสนอผลงานวิจัยเนี่ยไปที่ญี่ปุ่น
อืม
ทางนู้นก็เลยตอบรับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปนำเสนอที่นู่น
ครับ
นะครับ
อืม คือง่ายๆอยู่ที่ใจก่อน
ก็คือง่ายๆ ถูกต้องบุหรี่
ค่ะ
บุหรี่ถามว่าเลิก บางคนก็บอกเลิกยากเลิกยาก
อะฮะ
บางคนก็ไม่อยากจะไปเลิกไง
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ถ้าเกิดถามผม
มันมีมันมีหลายอย่างนะมันมีหมากฝรั่ง มีลูกอม มันมีบุหรี่ปลอม
อืม
อย่างเงี้ยนะ
อ่า บุหรี่ตอนนี้ตอนนี้จะมีเยอะแยะนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้ ครับเพื่อเอาให้สำหรับคนเป็นตัวเลือกสำหรับคน
เยอะแยะที่มา ใช่ แต่
อืม
ติดบุหรี่เนี่ย
แต่ของผมเนี่ย ผมมาใช้การนวดเท้า
อืม
ค่ะ
นะครับ ผมกำลังเนี่ย แล้วเนี่ยเมื่อไปบรรยายที่อุดรปุ๊บ เห็นสนใจปุ๊บ
อืม
นี่เชิญไปละ จะไปบรรยายวันอาทิตย์นี้กับวันจันทร์อีก
ครับ
ก็ก็ ก็คือเชิญไปอีกนะ
อืม
เขาก็เลยบอกคือจะเอาตอนนี้จะเอาลงศาสตร์นี้ลงไปช่วยคนที่เป็นเบาหวาน
ครับ
แล้วสูบบุหรี่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเลิกบุหรี่ได้ก็จะไปกระตุ้นให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อื
ครับ
นะครับ
อาจารย์ไปที่อุดรอาทิตย์
มนั่นแหละ
ครับผม
กับวันจันทร์
วันอาทิตย์กับจันทร์นี้ที่โรงพยาบาลอุดร
คนทั่วไปเข้าไปฟังได้ไหมครับ?
ก็ได้ครับ ไปติดต่อที่ที่โรงพยาบาลอุดรแผนกเบาหวาน
ค่ะ
ครับ
นะฮะ วันจันทร์เก้าโมงเช้า
อืมสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่อุดรนะครับ
นะครับ โรงพยาบาลโรงพยาบาลอุดรครับผม
ครับ นะครับพบอาจารย์ได้
ค่ะ
ครับผม
ติดต่อที่โรงพยาบาลแล้วกันนะครับ
พบได้นะหรือแฟนรายการอยากจะฟังก็อยากจะเจออยากจะถามอะไรก็ไปได้ไปติดต่อที่โรงพยาบาลอุดรเลยว่าจะมาฟังอาจารย์ธนัทบรรยาย
ครับ
นะครับ
ค่ะ นี่เลยนะคะ
อืม
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสุขภาพบางทีไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์เยอะ คุณสามารถดูแลรักษาสุขภาพได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ
ครับผม
แล้วก็วิธีการที่ได้ผลดีในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการนอนไม่หลับ อาการง่วงนอน หรือว่าแฮงก์ก็ตามแต่ หรือบางคนอยากจะเลิกบุหรี่นะคะ อยากจะบอกเลยว่าวิธีการนวดเท้าเป็นวิธีการที่คุณเนี่ยสามารถทำได้ตัวเองได้ ซึ่งเคล็ดลับดีๆแบบนี้วิธีการดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับอาจารย์
ครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ แหมไม่ต้องไปหาในไกลนะครับมีวิชาติดตัวกลัวอะไรนะน้องอุนะแต่ช่วงหน้านะคุณควรต้องหาแล้วล่ะครับเพราะว่า
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อืม
บางทีแล้วบางอย่างเนี่ยมันช้าเหลือเกินในการที่มันจะจัดการกับสภาวะต่างๆที่เกิดกับร่างกายเราโดยเฉพาะความอ้วน
นั่นสิ
ใช่ไหม ดูแลหุ่นยังไงบางทีต้องการแบบแบบเร่งรีบแต่ได้ผลดีและที่สำคัญปลอดภัยช่วงหน้านะครับมาพบกับน้องฟิล์มมาแล้วนะฮะพักสักครู่ครับ
ค่ะ
Do-do-do-do. Oh. Do-do-do-do. As around the sun, the earth knows she's revolving. I'll be loving you always.
รอยยิ้มที่อยู่บนหน้าของคนไทย ความสุขที่ได้ใช้พลังงานทุกวัน ตั้งแต่เช้าที่ลืมตาหุงหาอาหารกันไปทำงา
เรื่องพลังงาน
น
ยิ่งรู้ ยิ่งเข้าใจ
จนกลับบ้านเวลานอ
ใช้เป็น เห็นคุณค่า
น
งานมหกรรมพลังงานมีพลังงานมีความสุข
ได้ใช้พลังงานยังมีความ
สิบสี่ถึงสิบเก้าธันวาคมนี้ ณรอยัลพารากอนฮอลล์ สยามพารากอน
ตามรอยเท้าพ่อ
สี่โมงเช้าถึงสองทุ่ม จัดโดยกระทรวงพลังงาน
สนับสนุนโดยสบายท้องสะอาดลำไส้ ใช้ เอส เค เอส Capsule Detox ทุกวันก่อนนอน
ในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานเป็นหลักนะคะ มื้อกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารที่เป็นแบบพวก junk food อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นอาหารมื้อหนักสำหรับเรา มีความรู้สึกว่าเออทุกครั้งเวลาขับถ่ายมันเหมือนจะขับถ่ายแบบไม่หมดนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนมีอารมณ์หงุดหงิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะหาวิธีที่ทำยังไงให้เรามีการขับถ่ายที่แบบรู้สึกว่าขับถ่ายได้หมดจด อยากจะให้มันรู้สึกว่าโล่งทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นพวกชาอะไรก็เคยลองมาบ้างอะค่ะ มันก็เหมือนกับปกติอะค่ะ เหมือนไม่ได้เป็นการดีท็อกซ์อะไรเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็แตกต่างจากที่ได้มาลองทานในส่วนของ เอส เค เอส Capsule Detox อะค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบทานสมุนไพรเลย เพื่อนบอกว่าถ้าทานสมุนไพรมันจะดีกว่าตัวยาสังเคราะห์อะค่ะ เขาก็เลยแนะนำให้ลองทานดู แล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทาน เอส เค เอส Capsule Detox อะค่ะ คือจะขับถ่ายเป็นเวลา แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ขับถ่ายมันก็จะหมดจดเลยอะค่ะ ก็คือแอนจะทานเป็นเวลานะคะ ก็คือก่อนนอนสักประมาณสี่ทุ่มอะค่ะ การขับถ่ายครั้งแรกเนี่ยจะประมาณช่วงตีห้า แล้วก็อีกรอบนึงจะเป็นเจ็ดโมงเช้า ก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วอะค่ะ พอมีการขับถ่ายรู้สึกว่าร่างกายเบาแล้วก็ส่งผลให้อารมณ์ดีด้วยค่ะ ที่รู้สึกประทับใจในส่วนของตัวยา เอส เค เอส Capsule Detox อะนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ทำให้การขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะ โรคประจำตัวค่ะ อย่างแอนเป็นภูมิแพ้ก็ทำให้ไม่มีอาการกำเริบเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลอง เอส เค เอส Capsule Detox นะคะ ก็สามารถทดลองได้เลยค่ะ
เอส เค เอส แคปซูลดีท็อกปกติ หนึ่ง กล่องราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษซื้อ สอง กล่องในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่อง มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โทรด่วน ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ตัวแทนชลบุรี ศูนย์ แปด หก แปด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศและเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคดีที่คนไทย มีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา การไม่หยุดคิดค้นเพื่ออนาคตที่ดีและยั่งยืนของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเดินตามตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
รอยยิ้มที่อยู่บนหน้าของคนไทย ความสุขที่ได้ใช้พลังงานทุกวัน ตั้งแต่เช้าที่ลืมตาหุงหาอาหารการไปทำงา
เรื่องพลังงาน
น
ยิ่งรู้ ยิ่งเข้าใจ
จนกลับบ้านเวลานอ
ใช้เป็น เห็นคุณค่า
น
งานมหกรรมพลังงานมีพลังงานมีความสุข
ได้ใช้พลังงานยังมีความ
สิบสี่ถึงสิบเก้าธันวาคมนี้ ณรอยัลพารากอนฮอลล์ สยามพารากอน สี่โมงเช้าถึงสองทุ่ม จัดโดย
Your mind is sure that I'll be loving you always. There's no
คุณผู้ชมคะในช่วงก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องสุขภาพ แต่ในช่วงนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความสวยความงามนะคะ หลายคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัว แต่ว่าหาวิธีในการจำกัดอาหาร หรือว่าไปกินยาลดความอ้วน บางคนผอมก็จริงแต่ดูโทรมโทรมเหลือเกินดูแก่ด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามีวิธีการลดความอ้วนนะคะ ที่ผอมจริง สวยสดชื่นไม่โทรมเพราะว่าการันตีด้วยสาวคนนี้เลยนะคะสำหรับฟิล์มธัญรัตน์นั่นเองนั่งอยู่ข้างๆอูแล้ว สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
โอ้
ผอมไม่โทรมจริงๆอย่างที่
เออ
ค่ะ
พี่อูบอกเลยว่าเพราะว่าวันนี้เราจะมา
เออ
มีเทคนิคในการลดน้ำหนักแนวใหม่ที่ใส่ใจ
ฮะ
อืม
ในเรื่องของสุขภาพและความงามควบคู่กัน ด้วยผลไม้สีเขียวตัวนี้นี่แหละ
อืม ครับ
Apple
แอปเปิลสีเขียว
ค่ะ
แอปเปิลเนี่ยนะ
สามารถลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยและวันนี้นะคะ
อืม
L-carnitine apple plus ที่อยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ
เป็นอาหารเสริมฉีกชงดื่มนวัตกรรมใหม่เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
อือฮึ
ที่ใช้แอปเปิลสีเขียวสายพันธุ์พิเศษจากฝรั่งเศส
อ๋
จนตอนนี้เนี่ย
อืม
อ
ฮิตมาก
ครับ
ค่ะ
เพราะหลายๆคนเนี่ยมองข้ามจุดสำคัญของแอปเปิลว่าผลไม้ผลเล็กๆ
อะฮะ
ผลนี้มันทำให้เราลดน้ำหนักได้ถึง เจ็ด กิโลใน หนึ่ง เดือนเลยเหรอ
โอ้โ
อื
บางคน
ฮ
ม
ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้ทำได้แน่นอนถ้า
ค่ะ
อือฮึ
เราใช้สูตรนี้สูตรของ L-carnitine Apple Plus อาหารเสริมแนวใหม่ ตอนนี้ดาราฮิตมากเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
อืม
ภาพกันเรื่อยๆนะคะ ทั้งวงการดารา
อือฮึ
วงการนางแบบ วงการพริตตี้
โอ้ต้องคุม
ค่ะ
ล่าสุดเลยนะ
ต้องคุมหุ่นกันทั้งนั้นเลย
ใช่ ล่าสุดเนี่ยวงการพริตตี้ระบาดไปเลย
อืม
เพราะว่าวงการพริตตี้อย่างสาวสวยอย่างคุณสต็อปนะคะพริตตี้เงินล้านที่มีค่าตัวสูงสุด
โอ้โฮ อะฮะ
อ๋อเราเคย
ในประเทศไทยใช
น้องสต๊อปนะ
รู้จักเออ
่ แน่ เคยเป็นกิ๊กพี่วานหรือเปล่า
ไม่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 เป็นไม่เป็น
เออไม่ไม่ไม่ นั่นแหละ
โอ
ถือว่าเป็นพริตตี้ที่มีค่าตัวสูงสุด
้
แล้วก็ได้ไปแพร่ระบาดไปถึงวงการพริตตี้ด้วย
โอ
อ
นะคะ
้
า
คือความมหัศจรรย์ของแอปเปิลตัวนี้มันอยู่ที่ว่ามันสามารถที่จะทำงานในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ดีกว่าการทานแอปเปิลทั่วไป
อะฮะ
ค่ะ
เพราะเรามีสารสกัดตัวอื่นที่ทำงานควบคู่กันไปอีก
อืม
เพื่อเสริมการทำงานของแอปเปิลด้วย
อืม
ดังนั้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะมีหุ่นที่ดีหรือรูปร่างแนวใหม่ ดื่มง่าย เพราะว่ารสชาติดีนะคะ เป็นซองแบบนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ฉีกชงแล้วก็ดื่มได้เลย กดโทรศัพท์มาที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ครับ
ด่วนๆนะคะให้เพียงแค่ ยี่สิบ สาย แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า วันนี้มาเปิดตัวเลย
อันนี้จะไม่เหมือนกับน้ำแอปเปิลเหรอ
ตัว ไม่เหมือนแอปเปิลเพราะว่าน้ำแอปเปิลทั่วไปมีน้ำตาลกินแล้วอ้วน
อาอะฮะ
แต่ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ
ครับ คือสกัดเอาจากสารที่สำคัญในแอปเปิลออก
อืม
ใช่สารสกัดในแอปเปิลสำคัญเลย
มา อย่างงี้ เน้นๆคือแอปเปิลเขียวเลยใช่ไหม
ใช่แอปเปิลเขียวเลยในนี้นะคะ
อือ
พอคุณเทลงไปในน้ำเปล่าแบบนี้แล้วชงเนี่ยกลายเป็นน้ำแอปเปิลแต่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะอาหาร
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ครับ
เสริมปกติเราจะเห็นรูปแบบของแคปซูลหรือเป็นเม็ดแต่วันนี้อาหารเสริมมันแปรรูปเป็นรูปแบบของน้ำเพราะว่า
อะฮะใช่ อะฮะ
อืม
ตัวนี้มันดูดซึมได้ดี
ครับ
ค่ะ
ดูดซึมได้เร็ว และนอกจากนี้ยังดื่มง่ายรสชาติอร่อยอีกด้วยในแอปเปิล
อืม อืม
อืม
สีเขียวเนี่ยมันมีสารสกัดพิเศษนะคะในหนึ่งซองหรือหนึ่งแก้วที่คุณได้ทานเนี่ยเท่ากับแอปเปิลถึงสี่ผล
ครับ อ๋
ว้าว
ในแอปเปิลสีเขียวตัวนี้จะไม่เหมือน
อ
ค่ะ
คนอื่นตรงที่ว่าในแอปเปิลสีเขียวจะมีเส้นใยถึงสองชนิด
ครับ
อะฮะ
คือเส้นใยไฟเบอร์และเส้นใยแพคติน
ค่ะ
อ๋อ
ไฟเบอร์จะทำหน้าที่ในการที่จะเอาไขมันออกจากร่างกาย
เออๆครับ
ส่วนแพคตินจะทำหน้าที่การบล็อกหรือว่าการสร้างตะข่าย
อืม
อืม
ในการกรองและดักจับไขมันส่วนเกินทั้งหมดเมื่อ
ค่ะ
อ๋อ
ทำงานร่วมกันคุณจะมีน้ำหนักที่ลดลง
อะฮะ
มวลไขมันจะหายไป และนอกจากนี้รูปร่างยังกระชับอีกด้วย
อืม
อือฮึ
และนอกจากนี้นะคะทำไมถึงใช้แอปเปิลสีเขียวพี่เราเคยสังเกตไหมว่าแอปเปิลมีทั้งหมดสี่สี
อืม ครับ
ค่ะ
สีเขียว สีเหลืองสีส้มและก็สี
อา อะฮะ
สีแดง
แดง
ครับ
อา
สี่สีนี้ทำไมต้องเป็นแอปเปิลเขียวเท่านั้นในการ
เออเคยสงสัยเหมือนกัน
นั่นสิ
ลดน้ำหนัก
บางคนจะลดน้ำหนักนี่ใช้แอปเปิลเขียวนะครับ
เพราะว่าใช่ เพราะว่าบริเวณสีเขียวที่เราเห็น
เออ
อืม
อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
จะมีสารอาหารอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งตัวนี้เขาจะไปบล็อกการทำงานของฮอร์โมนตัวหนึ่ง
ครับ อะฮะ
ฮอร์โมนตัวนี้คือฮอร์โมนแห่งความหิว
อืม
อ๋
อื
สังเกตไหมเวลาคนเราที่
อ
ม
อ้วนเนี่ยเกิดจากการที่กินไม่หยุดไม่หย่อน
อา
ถูก
กินแล้วยังหิว
ครับ
ค่ะ
อีก
อา ๆใช่
ทั้งนั้นที่เราเพิ่งกินไปทำไมเรายังหิวเพราะร่างกายเราเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้น
เออ ครับ
ค่ะ
มันจะมีต่อมตัวนี้มันจะมันจะลืมว่าเราอิ่มแล้ว
อืม
แล้วมันจะสร้างฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ
อ้อ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นสารสีเขียวที่อยู่ในแอปเปิลตัวนี้จะเข้าไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมน
อือฮึ
อ
แห่งความหิว
อืม
ืม
นอกจากนี้นะคะ นอกจากความมหัศจรรย์ของแอปเปิลสีเขียวแล้ว
โอ้เออมหัศจรรย์จริง
ค่ะ
ทำไมถึงแตกต่างจากน้ำแอปเปิลทั่วไป เพราะเรายังมี
ๆ ครับ
L-carnitine
อา
L-tartrate
อือฮึ
อืม
ในการไปตีไขมันสารสกัดตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่จะเข้าไปเผาผลาญ
ครับ
ไปเร่งการสร้างเมตาบอลิซึมซึ่งคนที่บอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย
ค่ะ
อืม
หรือขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วรู้สึกว่าทำไมเราไม่กระชับสัก
อืม
ครับ
ทีตัวนี้ช่วยได้
ก็ ค
ค่ะ
มี
บางคนเนี่ยเผาผลาญไม่ดีอ้วนได้นะครับ
ใช่ ไม่ดีใช่ตัวนี้จะทำให้คุณ
อืม
อืม
มีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น้
โอ ช่วยได้นะครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีโครเมียมพิโคลิเนต
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารสกัดที่จะไปคัดแยกน้ำตาล
อือฮึ
น้ำตาลในร่างกายจากการกินของหวานนะ
ครับ
อืม
คะ หรือว่าคนที่มีส่วนของแป้งเยอะนะคะ
อะฮะ
ไปทำให้ระบบของไขมันที่สะสมมานานเนี่ยหายไป แล้วก็ทำให้ความกระชับเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ อืม
ยังมีวิตามินซีโคเอนไซม์
อืม
คิว เท็นนะคะ
ครับ
ที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระความแก่
ค่ะ
อือฮึ
ความอ้วนนะคะ
ครับ
และยังมีในส่วนของใยอาหาร
อ๋อ เนี่ย
ที่
อืม
สำคัญเลยค่ะ
เพิ่มขึ้นมาจากแอปเปิลอีก
ครับ
ค่ะ
นะคะถึง หกพัน มิลลิกรัม
อือฮึ
อืม
ที่จะไปทำให้คุณอิ่ม
ค่ะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยพอบอกให้ทำให้คุณอิ่มปุ๊บ คุณต้องทานก่อนอาหารในมื้อนั้น
อ๋อ
คือต้องก่อนอาหารเลย
เออ
ๆใช่
ค่ะ ทำไมคะ
สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อืม
อือฮึ
เพื่อให้ไฟเบอร์ไปพองในกระเพาะอาหารและทำให้รู้สึกอิ่มนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
จะทานได้น้อยลงและนอกจากนี้นะคะ
อืม
ก่อนนอน
ครับ
อืม
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักในช่วงกลางคืน
อ๋อ เลือกได้
ค่ะ
เพราะว่า
จะเอา จะเอาสักมื้อหนึ่ง หรือว่าทั้ง
ใช่
สอง มื้อเลย
ก็คืออ่าทานก่อนอาหารอาจจะเป็นก่อนอาหารเย็นก็ได้
อืม
อา
ครับ
หรือทานก่อนนอนก็ได้เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยไฟเบอร์เขาจะทำหน้าที่ในการไปดึงพวกไขมันต่างๆและขับ
อะฮะ อะฮะ
อืม
ถ่ายออกในตอนเช้านั่นเองนะ
อ๋
อ๋อ
คะ
อ
นี่แสดงว่าวันหนึ่งนี่กินแค่ซองเดียวใช่ไหมคะ
หนึ่งถึงสอง ซองในช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องทานสองซอง
อ๋อ สองซองก็ได้
ครับ
ก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อเป็นการปรับระบบในร่างกาย
อืม
อา
อย่างที่บอกค่ะว่าผลไม้ที่ดีที่สุดในโลกในเรื่องของการต่อต้านความแก่ชรา
ค่ะ
ครับ
เราจะได้ยินเรื่องของเบอร์รี่
อะฮะ
แต่ถ้าเป็นผลไม้ที่ช่วยเรื่องของลดความอ้วน
อือฮึ
ที่ดีที่สุดจะต้องเป็นแอปเปิล
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
และน้ำแอปเปิลทำไมน้ำ apple cider ถึงเป็นน้ำแอปเปิลที่แพง
อะฮะ
ทำไมแอปเปิลคนเราถึงใช้มันในการดีท็อก
อือฮึ
สังเกตดูนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยประเทศอเมริกายุโรปหรือ
อืม
อะฮะ
ว่าทางฝั่งต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาจะใช้ผงแอปเปิล
อืม
อือฮึ
ในการมาล้างสารพิษ
อือฮึ
เพราะแอปเปิลเนี่ยเขามีสารในการที่จะดึงเอาสารพิษ ซึ่งสารพิษในที่นี้รวมถึงไขมันส่วนเกินด้วย
อื
นะคะ
อืม
ม
สิ่งผลลัพธ์ที่คุณได้จากการทาน L-carnitine apple plus กล่องนี้นะคะหนึ่งแก้วต่อวันหรือ
ครับ
หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันเนี่ย คุณจะได้น้ำหนักลดลงไปอยู่ที่ประมาณสองนะคะถึงเจ็ดกิโลกรัมในหนึ่งเดือน
อืม ค่ะ โอ้เยอะ
นะคะ
อืม
นะ
ใช่และนอกจากนี้นะคะยังไม่มีอาการข้างเคียงในกรณีคนที่เคยทานยาลดความ
ค่ะ อืม
อือฮึครับ
อ้วนมา หรือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ทานอาหารเสริมอยู่แล้วเช่น
อือฮึ
คนที่ทานอาหารเสริมเป็นแคปซูลอยู่แล้วออกกำลังกายอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อือฮึ
คะตัวนี้สามารถดื่มได้ง่ายนิดเดียวแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีในเรื่องของการสุขภาพด้วยเพราะว่าตัวนี้มาจากธรรมชาติทั้งหมด
อืม
เออมีหลาย
เลยนะคะ
อื้อฮือ
ตัวอย่าง L-carnitine วิตามินซี อะไรพวกเนี้ยมันก็เสริมตัวเองนะ
ใช่ธรรมชาติหมดเลยใช่มาเสริมตัวเองแล้วก็นอกจากนี้คนที่รู้สึกว่ามีไขมันส่วนเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเซลลูไลท์
นะ ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนที่ลดลงยากมากตัว
อือฮึ
L-carnitine apple plus หรือน้ำ Apple นี้สามารถลงได้ดังนั้นวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ
ครับ
โปรแกรมสองเดือนหกกล่องนะคะลดพิเศษเหลือเพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
อือฮึ
เฉพาะช่วงโปรโมชั่นณตอนนี้นะคะต้องบอกก่อน
ครับ
อืม
เพราะว่าราคาปกติหกกล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าไปรายการอื่นลดแล้วก็เหลืออยู่ที่ สองพันห้าร้อย
ครับ
อืม
แต่วันนี้จัดจำหน่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ใช่เซลลูไลท์ก็จัดการ
ว้าว
โอ้โฮ
ได้ไขมันส่วนเกินเอว
อืม ค่ะ
ต้นแขนต้นขาอ้วนจากการคลอดบุตรมีน้องนะคะโยโย่หรือการกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถลดน้ำหนักได้แล้วก็หุ่นดีมีส่วนเว้าส่วนโค้งมีเอว
อะฮะ ครับ อืม
ต้นแขนต้นขาที่เล็กเรียวกระชับ
อืม
โอ้โฮ
ได้นะคะยี่สิบสายแรกได้ราคา
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทที่พิเศษแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยังได้ในส่วนของแก้วเช็คขนาดพกพาอีกหนึ่งใบ
อือฮึ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ยังมีแคมเปญในวันนี้นะคะกับฟิล์มแล้วก็คุณสต็อปนะคะพริตตี้เงินล้านอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
กับการชิงรถยนต์นะคะ Honda Brio Amaze ถึงสองคันนะคะแล้วก็มีในส่วนของทองคำเก้าสิบบาทเก้าสิบ
ครับ
รางวัลด้วยนะคะมูลค่ารวม
โอ้โฮ
อืม
กว่าสามล้านบาทเลยทีเดียว
ไม่
โอ้
นะคะ
ต้องไปลุ้นที่ไหนล่ะมาลุ้นในรายการนี้แหละนะครับ
จับแจกจริง ใช่แน่นอนนะคะคุณผู้ชมโทรมาเลยค่ะด่วนๆที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะรายละเอียดสอบถามได้ที่
ค่ะ
call center หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สี่ตัวกดง่ายๆอัตราค่าโทรตามปกตินะคะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงและเบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เป็นอีกหนึ่งเบอร์สำหรับคนที่โทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไม่ติดนะคะ
ครับ
อืม
โทรได้สั่งได้และต้องรีบด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้
ค่ะ
อือฮึ
หลายๆคนเนี่ยแพร่หลายแล้วก็ทานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
ครับ
ผลลัพธ์ที่คุณได้อีกอย่างหนึ่งเลยคือในเรื่องของความกระชับ
อืม ครับ
คนที่รู้สึกว่าตัวเองหย่อนยานแล้วแล้วรู้สึก
อืม
ค่ะ
ว่าทำไมเวลาลดน้ำหนักเนี่ยต้องเจอเรื่องของความเหี่ยว
อืม
อะฮะ
รู้สึกว่าทำไมผิวพรรณของเราไม่เปล่งปลั่งตัวนี้มันได้ทั้งเรื่องของผิวพรรณด้วย
ครับ
ค่ะ
ควบคู่ในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยเพราะว่ามันมีวิตามินซีแล้วก็โคเอนไซม์
อือฮึ
คิว เท็น
ครับ
อ้อ
ยังไม่พออีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วยังลดถึงเซลลูไลท์แล้วยังไป
ค่ะ
อือฮึ
ปรับระบบการเผาผลาญในร่างกายอย่างเช่นคนอายุเยอะๆสังเกตไหมคะ
อืม
อะฮะ
ว่าเวลาทานอาหารเข้าไปเนี่ยจะย่อยอาหารหรือว่าเก็บสะสมไขมันได้มากกว่าคนที่อายุน้อย
เผาผลาญน้อยลงไง
ถูกก็การเผาผลาญไง
ใช่ เผาผลาญน้อยลงสังเกตว่าแต่ก่อนเนี่ยเคย
เออ
อืม
ตื่นนอนขึ้นมาหน้าท้องแบน
อา
ค่ะ
นะแล้วพอถ่ายออกไปหน้าท้องแบนแต่ทำไมปัจจุบันนี้มันรู้สึกว่าหน้าท้องมันบวม
อา
เออ
พอพรุ่งนี้มาก็บวมเพิ่มมา
เออ
อา
อีกไปจากหน้าท้องก็กลายมาเป็นต้นแขนต้นขาเพราะว่าระบบในการขับถ่ายไม่ดีตัวนี้จะไปปรับระบบในร่างกายของเราด้วยนะคะ
เออ อะฮะ ครับ
ค่ะ
ไปปรับโครงสร้างการเผาผลาญ
อืม
ระบบการขับถ่ายให้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม
ครับ
ใครถ่ายยากนะคะใครถ่ายยากรู้สึกว่าโอ้โหอาทิตย์หนึ่งถ่ายสองครั้ง
อือฮึ อา
นะคะ จะถ่ายดีขึ้นนะคะ
อืม
ใครที่ระบบเผาผลาญยากเช่นรู้สึกว่าอู้ทำไมกินไปแล้วมันอึดอัดจังเลยอะเคยเคยกินปิ้งย่างรู้สึกอึดอัดไหมคะ
เออ เออ ใช่ๆๆ
แบบนั้นก็จะรู้สึกสบายตัวขึ้นนะ
อ่า
อืม
คะอ่ะเดี๋ยววันนี้ทานให้ดูด้วยนะคะเนี่ยเป็นเป็นอาหารเสริมแบบนี้นะคะ เราชงดื่มแบบนี้นะคะนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตะกอนแบบนี้คือไฟเบอร์นะคะ
อ๋
คือ
ค่ะ
อแต่ต้องคนให้เข้ากันด้วยนะครับ
ใยอาหารนั่นเองนะคะ ใช่ต้องคนให้เข้ากันนะคะ
ตะกี้เผอิญเราทิ้งไปนานไปหน่อยนะครับ
ใช่เราทิ้งไว้นานหน่อยนะคะอ่ะแล้วก็ดื่มได้เลยง่ายๆแบบนี้นะคะ
ครับ
รีบโทรมาเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสองเก้า โปรแกรม สอง เดือนนะคะ คุณผู้ชมพิเศษมาก
อืม
หลากหลายคนลองดารา นักแสดง
ค่ะ
ดารานางงาม
อือฮึ
พริตตี้ลองมาหมด
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมาก มี อย.มี จี เอ็ม พี มี ไอ เอส โอ มีฮาลาลผ่านทุกอย่างแล้วนะคะ
โอ้โฮ
สอง เดือน หก กล่องพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไม่ถึงสองพัน
ค่ะ
น่ะ
โอ
เออ
ได้เซตนี้ทั้งหน้าทั้งหมดเลย
้
สอง เดือนเลยนะ
สองเดือนเลยนะคะยี่สิบ
นะครับ
สายแรกแถมฟรีแก้ว
โอ้
ค่ะ
เช็คขนาดพกพาอีกหนึ่งใบ แต่ว่าทั้งหมดมีจำนวนจำกัดโทรมาที่เบอร์
คุ้ม ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสองเก้า นะคะ
การ
เออถ้า
นี่
ลดความอ้วนแบบเบา
ใครเรียกยาก
ๆอะ
ถ้าใครเรียกยากบอกว่าน้ำแอปเปิลก็ได้นะคะ เพราะ
เออ
อ๋อ
ชื่อผลิตภัณฑ์จะยาวนิดนึงนะ
อ๋อ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
บอกน้ำแอปเปิลจบนะคะ
นะครับ อาจบ
ใช่จบเลยค่ะ
ได้รู้กันเลยนะคะต้องรีบๆกันหน่อยนะคะ
นะครับ
แค่ ยี่สิบ สายแรกเท่านั้น
โพรโมชันในรายการคลินิก เอ่อ รายการชีวรักษ์น่ะนะครับ
ในชีวรักษ์อ่า
ก็เชิญเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว หมดแก้ว
เฮ้ย
อ่
เลย
โอ้โฮ นี่เผลอแป๊บ
า
นี่ไง
เดียว
เธอถึงหุ่นดีซะ
ไม่
ใช
ขนาดนี้
ไม่
่
ไง
เคยแปลกใจเลยนะครับโอ้
ค่ะ
หุ่นดีมากนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ใครอยากหุ่นดีแบบนี้ ถ้าใครอยากเห็นน้องสต๊อปตอนนี้อยู่ มอเตอร์เอ็กซ์โปใช่ไหมครับเมื่อวานไปมาแล้วก็ยัง
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เราเห็นฟิล์มก็แบบว่าการันตีเลยว่าสวยจริงนะคะ
เออเฉียว ๆ เออ
การันตีหลายคนการันตีเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้น ใช่
ครับ
เลยนะ
แล้วนะคะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสองเก้า
อ่า
นะครับ กับโปรโมชั่นน้ำแอปเปิ้ลนะฮะ L-carnitine apple plus เนี่ยนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สอง เดือนนะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รวมถึงเคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากจะผอมสวยแล้วก็สุขภาพดีสดชื่น fresh ตลอดเวลาก็สามารถโทรมาได้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆแบบนี้จากน้องฟิล์มนั่นเองขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ับ คือไม่ต้องแปลกใจหรอกครับคุณผู้ชมฮะ
ะ
ค่ะ
เห็นอย่างนี้งานเยอะมากนะฮะ แล้วมีเวลาไปดูแลตัวเองได้ยังไง
อืม
ก็เนี่ย ผมว่าเนี่ยเคล็ดลับของน้องฟิล์มเขานะฮะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
เออนะฮะ น้องอูเอาบ้างนะอืม
ได้เลยนะคะ
งานเยอะนะ
ค่ะ
อ่า เอาล่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงหน้ามีรายการดีๆรออยู่นะคะกับ
ครับ ใช่ครับ
The Secret นั่นเองนะคะ
รายการ The Secret นะครับ
แต่ว่าวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้ว วันศุกร์แบบนี้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Loving you always. Has no.